ถ้าเกิดคุณเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าคุณอยากรู้ว่าคุณจะซื้อ Captain Marvel ดีไหมนะครับ ซื้อยูนิฟอร์มดีไหม จะขึ้น tier 4ดีไหม หรือว่าตัวมันเก่งในระดับไหนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คุณไปซื้อยูนิฟอร์ม มันมาก่อนนะครับ เอ้ย ไอสัตว์เดี๋ยวกูโดนด่าดิถ้าเกิดมันไม่เก่งขึ้นมา ยังไม่ได้ลองเล่น ด่าน 75 เมฟิสโตมันดูต่ำไปสำหรับตัว tier 4ยุคนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่ lead ไม่ใส่ sup เลย เอาจริงๆใส่ Ghost Rider เป็น lead เพื่อเอาต้านทานไฟเฉยแล้วกัน เพราะว่า เพื่อความอึดนะครับผมจะได้ไม่ต้องกลัวมันตาย แล้วเดี๋ยว Stryker เนี่ยไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่เลย ใส่แค่แบบป้องกันนะคือไม่ใส่แบบตัวที่แบบเพิ่ม damage ต่อบอสเพิ่มโจมตีไม่ใส่อะไรเลยนะครับ อันนี้คือแบบ no lead no sub นะครับ เป็นแบบ no lead sub แบบ offensive แล้วกันนะครับ เป็นแบบ defensive อย่างเดียวนะครับผม มาดูกันว่า ไม่มี lead ไม่มี sup เนี่ย Captain Marvel tier 4จะสามารถจบเมฟิสโตด่าน 45 ได้ภายใน กี่วินะครับ เรียกเป็นวิเลยเหรอ นั่นแหละ แต่คือ Ghost Rider นี่คือแบบโคตร impressive นะครับ Ghost Rider นี่คือแบบมัน 3 combo นิดๆเนี่ยก็สามารถจบได้แล้วนะครับ คือแบบ phase ละ combo อะถ้าเกิดบอสไม่ตัด cutscene นี่แบบ โอเค โอเค 2 combo หายแล้วนะ แหม เอาจริง Captain Marvel อะเงื่อนไขที่มันต้องใช้อะมันไปอยู่ในบอสแบบยากๆ แล้วเป็นด่านสูงๆหมดเลยนะครับ เช่นแบบ แข่งด่าน 70 80 นู่นน่ะ จีนด่าน 80 90 แล้วคือแบบ ผมก็ยังไต่ไม่ถึงไง ID นี้ก็ยังมาไต่ไม่ถึง แต่ว่า ก็เลยต้องมารีวิวอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่ามันก็ยังสามารถพอเห็นรูปแบบของ damage ได้เหมือนกันนะครับ Captain Marvel นี่เดี๋ยวผมไปสอน combo อีกทีนึงแล้วกัน แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับในคลิป จะตัด ได้แบบทันทีเลยเนี่ย มีแค่ skill ulti เท่านั้นนะครับ 3 กับ 5 ต้อง delay นิดนึง แต่ว่าบางทีในคลิปผมเล่นพลาดนะครับ คือจะแบบเผลอตัด 3 เร็วไปอย่างเงี้ย damage ก็หายนะครับ เผลอตัด 5 เร็วไปเนี่ย damage ก็หายนะครับ แต่คือ 5 มันไม่ต้อง delay เยอะขนาดนั้นไง 5 คือแบบแค่แบบนิดเดียวจริงๆนะครับ แค่พอให้แบบตัวละครมันออกมาช่วย แต่แบบ 3 นี่มันต้องเหมือนรอมันขึ้นไปเบ่งพลังนิดนึงแต่ก็ไม่นานมากนะครับ 3 กับ 5 เนี่ยตัดไม่นานมาก แล้วก็ลง skill 4นะครับ พอ skill 4แล้วก็ต่อ 2-1 หรือว่า 1-2 แล้วแต่นะครับผม Combo ไม่ยากนะ combo ไม่ยาก แต่ผมคิดว่าใน ABX เนี่ยน่าจะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เพราะว่าผมก็ไม่ได้แบบ ช่ำขนาดนั้น รอพวกเทพๆเขาวิเคราะห์กันนะครับผม แต่เอาจริงเดี๋ยวนี้ผู้เล่น ABX แม่งกักกันเว้ย มันคือมันไม่ค่อยเอามาบอกกันละสมัยนี้นะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวก็ลอง ให้คนในกิลด์กับผมช่วยกันหา loop แล้วกันนะครับ ก็โฟกัสบอส Legend ไปก่อนแล้วกันนะครับผมกับ performance ใน PVE มันก็ไม่ได้มีหลายโหมดให้พวกแกลงหรอก โดยรวมผมถือว่า เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายไม่ได้เล่นยาก แต่ว่าข้อเสียมันมีไหมมันก็มีนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงรายละเอียดใน คลิปกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด 1 นาที 57 วินะครับ ถือว่าไม่เร็วนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมยุ่งมากเลยนะครับ ทั้งงาน Summative งานทุกอย่างเยอะมาก แต่ว่าผมก็ตื่นเต้นกับอัปเดต The Marvels เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตัวไหนที่ผมชอบเลย แต่ว่าหลายๆอย่าง องค์ประกอบหลายๆอย่างทำให้อัปเดตนี้มันดูค่อนข้างน่าตื่นเต้นนะครับ ทั้งการปรับของใน APX CPL นะครับ รวมถึง ตัวละครที่แบบถึงจะไม่ได้ชอบมากอะแต่มันดูมีประโยชน์ มันดูได้ใช้งานนะครับ หลายๆตัว อาจจะยกเว้น Miss Marvel แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงเรื่องนั้นในคลิปรีวิว Miss Marvel นะครับ เดี๋ยวชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างยุ่งนะครับ คลิปรีวิว ตัวละครอื่นๆเนี่ยอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ แต่ผมรีบทำ Captain Marvel ให้ก่อน เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจนะครับผม แล้วก็ คลิปนะครับแนะนำยูนิฟอร์มน่าซื้อสำหรับกิจกรรม Black Friday เนี่ยก็จะตามมานะครับ แต่ว่าให้เวลาผมสักแป๊บหนึ่งช่วงนี้คืองานยุ่งมากนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับขอสัก 500 ไลค์แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิด อยากดูรีวิวส่วนไหนหรือว่าอยากดูคลิป แบบไหนเป็นพิเศษเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตหรือว่าเป็นคลิปสาระก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างได้นะครับผม เดี๋ยวก่อนไปดูรีวิว Captain Marvel tier 4เนี่ยนะครับให้ดู buff ของ Captain Marvel ก่อนเนาะ buff ของ Captain Marvel นะครับก็ยังจะมีตีวายไลท์แรงขึ้น 55% นะครับได้รับ damage จากวายไลท์เบาลง 50% แล้วก็มี damage reduction 40% เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันดีมากๆในทั้ง PVP และ PVE นะครับผมแต่ว่าใน PVP เนี่ย ถ้าเกิดเราเอาไปสู้กับอดัมหรือ Wolverine เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีผลนะครับแต่วันนี้เราจะมาโฟกัส Captain Marvel ใน PVE ก่อนนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากนะเพราะว่า Captain Marvel นะครับเป็นฮีโร่ ผู้หญิงสากลคนแรกในเกมที่ได้รับ tier 4นะครับแถมเป็นฮีโร่ผู้หญิงสากลมนุษย์ด้วยนะครับมนุษย์สากล tier 4เนี่ยมันมีน้อยมากล่าสุดเพิ่งจะมี Ghost Rider ไปนะครับอันนี้เป็น Captain Marvel มาแล้ว แต่เอาจริงๆผมบอกเลยนะว่า Captain Marvel อะ ถึงมันจะเก่งแค่ไหนในคลิปนี้นะครับแต่มันมีความน่ากังวลอยู่นิดนึงจริงๆนิดนึงจริงๆเดี๋ยวผมจะพูด ท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งของ Captain Marvel ที่มันค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับคือ skill passive tier 2ซึ่ง skill passive tier 2เนี่ย เพิ่ม chance hit 10% อ่ะอันนี้คือโอเคนะครับผมแต่บรรทัดที่2เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเขียนว่าเพิ่มนะครับ all buff 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม duration นะครับอีก 30% duration เนี่ยหมายถึงระยะเวลานะครับหรือว่า นั่นแหละระยะเวลานั่นแหละนะครับผมซึ่งมันคล้ายๆกับตัวของ Rogue นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Rogue มี buff คล้ายๆกัน ซึ่งเอาจริง Rogue เนี่ยเป็น meta แบบนานมากแล้วไม่รู้คนจะจำได้ไหม Rogue เนี่ยเป็น buff แบบเดียวกันเลยนะครับอ่ะ all buff 20% duration 30% อันนี้หมายความว่ายังไงนะครับหลายคนอาจจะงง เอาจริงๆมันคือตรงตัวเลยนะครับ All buff คือ buff ทุกอย่างของกัปตันมาเวลที่กัปตันมาเวลได้รับและจะได้ apply ต่อบอสต่อศัตรู หรือว่ากับตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 20%นะครับ รวมถึง buff เกียร์ม่วงนะครับ buff จาก skill ต่างๆ และ buff skill tier 4นะครับ และระยะเวลาก็จะเพิ่มขึ้นอีก 30%ใช่ครับ มันตรงตัวเลย อันนี้เนี่ยเป็น buff ที่น้อยคนมากจะได้รับนะครับ แล้วผมคิดว่าเป็น buff ที่ค่อนข้าง unique มากๆ กัปตันมาเวลเนี่ย skill tier 4อาจจะดูธรรมดาธรรมดานะครับ ถ้าเกิดใครอ่านมี heal นะครับ 15%เป็นเวลา 10 วิ แล้วก็เพิ่มโจมตี 30%แล้วก็เพิ่มทุกๆ 1 วินะครับ จะสามารถ stack up ได้ถึง 120%มันอาจจะดูน้อยนะครับ แต่ว่าโจมตีเนี่ยยังไงมันก็ cap 120%แน่นอน ส่วน heal เนี่ย ถ้าเกิดลองมาคำนวณดูดีๆแล้วนะครับ เพิ่มระยะเวลาอีก 30%แล้วก็เพิ่ม buff อีก 15%นะครับ กัปตันมาเวลเนี่ยกด skill tier 4ครั้งหนึ่ง มันจะ heal เกินกว่า 200%เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า buff ตรงนี้ถ้าเกิดมานั่งคำนวณดีๆ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่ทำหรอก แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันแอบโกงมากนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเห็น buff skill ต่างๆของกัปตันมาเวลเนี่ยอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากเทียบกับตัวอื่นนะครับ ให้รู้ไว้ว่ามันคูณ 20%นะจ๊ะ เอาจริงๆมีประมาณนี้แหละ buff ของกัปตันมาเวลที่น่าสนใจนะครับ Leadership ของนางก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมาก คือเอาตัวเอง lead ได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าดีอะไรมากมายนะครับ option uniform ของกัปตันมาเวลเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Black Dwarf นะครับ อดีต meta คือแบบเก่งมาก Carnage ก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ X23 เคยเป็น meta ช่วงหนึ่งแต่หลายคนไม่น่าจะมีกันนะครับ Mantis เก่งแต่แบบโคตร underrated นะครับ แล้วก็ฮักมี option ดี 3 ตัวเลยนะ เอ้ยเอาจริงคือเกือบดีหมดก็ได้อาจจะมี X23 ที่แบบไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ว่าผมถือว่า option ใช้ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูรีวิว tier 4กันเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าเกิดชอบฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ มีหลายคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามประมาณ 45%เลยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มาแบบรีวิว day 1 รีวิวทุกยูนิฟอร์ม ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนด้วย ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน วาร์ปมาอีก ID นะครับ ก็ ID นี้เนี่ยปั้นกัปตันมาเวลไว้แล้วนะครับ rank 16 tier 4นะครับ Odin Blessing ไงก็แน่นอนทุกเม็ดนะครับผมโจมตีอยู่ที่ 100,000 เป๊ะๆนะครับ stat ที่ควรจะตันทุกอย่างก็ตันหมดแล้วนะครับ แล้วผมบอกเลยว่ากัปตันมาเวลเป็นตัวละครที่ตีเร็วนะครับ หรือว่า attack speed สำคัญมากสำคัญแบบ อันดับต้นๆของเกมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น Captain Marvel เนี่ยควรจะดัน Attack Speed ให้ตันนะครับ skill ก็อัพเต็มหมดแล้วเนาะ type เป็น rank 6นะครับหินก็ Power of Angry Hulk นะครับ เลเวล12 Artifact เป็น Artifact 4 ดาวนะครับบวก 8 ตรงสายนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ม่วง Brilliant นะครับ Enrage เนี่ยแค่280นะครับผมแล้วก็ค่าข้างล่างเนี่ยเป็นแค่ 1.1% นะครับยูนิฟอร์มก็เป็นเทพเจ้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปลงบอสกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไปลง ABX ให้ดูด้วยเพราะว่ามี Training Mode มาแล้วนะครับ ไปลุยกันเลยปะ เดี๋ยวจะสอน combo Captain Marvel ก่อนนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอก Captain Marvel นะครับเกียร์ม่วง buff มันอยู่นานกว่าชาวบ้านเพราะฉะนั้นการที่เราจะแทรก1กับแทรก2มาเนี่ย มันจะไม่ส่งผลต่อทำให้ buff เราลวนนะครับผมและมันจะยิ่งมี damage กว่าตัวอื่นด้วยที่แบบอย่างบางที Moon Knight หรือว่า ตัวอะไรอะ Magneto อย่างเงี้ยแทรก1แทรก2หรือ Black Bolt อย่างเงี้ย damage อาจจะเบากว่าที่มันควรจะเป็นเพราะว่า buff เกียร์มันไม่ติดนะครับมันอยู่ในระหว่าง transition แต่ว่า Captain Marvel เนี่ยคือ buff หมดแล้ว buff อันต่อไปมันแทบจะแบบติดแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม skill ที่ตัดได้นะครับมีแค่5นะครับผม skill 3กับ เอ้ยผมขออภัย skill 5ตัดไม่ได้นะครับ มีแค่ skill 6นะครับที่ตัดได้ skill 3กับ skill 5เนี่ยต้อง delay นิดหนึ่งเท่านั้นนะครับต้อง delay นิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น combo เนี่ยก็จะเป็น5ก่อนหรือว่า3ก็ได้นะครับอันนี้พูดถึงแค่ในลงบอสกับดอมังมูนะใน ABX เนี่ยเอาจริงในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูแต่บอกเลยว่ามันน่าจะแบบคนละเรื่องกันเลยนะครับผมยังเล่นไม่เป็นนะครับ จะเป็น3 delay 5 delay 4หรือว่าจะเป็นสลับกันก็ได้5เนี่ยเราต้อง delay แค่แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็3ได้เลย3ก็รอมันเบ่งพลังแล้วก็กด4ต่อได้เลยนะครับผมส่วนตอนมี ulti เนี่ยเราก็แค่แทรก6ไปตอนไหนก็ได้นะครับอาจจะเป็น5รอแป๊บหนึ่ง3รอแป๊บหนึ่ง6แล้วก็4เลยนะครับผมแล้วพอ4เสร็จแล้วเนี่ย4แอนิเมชันมันไม่ยาวมากเราก็จะแทรก1นะครับแล้วก็ปิดด้วย2ประมาณนี้หรือว่าจะ2แล้วปิดด้วย1ก็ได้แต่ผมชอบใช้1ก่อนเพราะว่า damage มันเร็วแล้วก็แรงกว่านิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดใน ABX บางวันเนี่ยมันต้องใช้เผานะครับ skill 4มันเผายากมากต้องใช้ skill 2มาเผาแทนนะครับผม เพราะงั้นก็ประมาณนี้นะครับจริงๆมันประยุกต์ใช้ได้อีกหลายแบบมากๆนะครับแต่ผมว่าคิดว่า combo นี้เนี่ยคือ combo ที่ดีที่สุดสำหรับการแบบลงบอส Legend กับดอมังมูแล้วนะครับ ABX ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพวกเทพๆเขาน่าจะมี loop มีการวน skill ที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาค่อยมาพูดถึงกันในทีหลังนะครับผมวันนี้จะมาพอแบบลงให้ดูคร่าวๆเฉยในแบบ World Boss Legend ดอมังมูอะไรเงี้ย ดอมังมูจะได้ลงปะวะ Now ด่าน 84 นะครับผมต้องเดินหลบวงม่วง เพื่อไม่ให้ Captain Marvel เนี่ยโดนน็อกเอาออกมานะครับ เพราะว่า Captain Marvel เป็นตัวยุคใหม่ที่ไม่มี Incapacitation นะครับผมและ ไม่มี Guard Break Immunity อยู่ในเคสของมันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะโดน แบบ interrupt โดนสกัดโดน CC อะไรเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยได้ง่ายมาก Artifact มันก็ไม่ช่วยใช่ไหมเพราะว่า Artifact มันเป็น Artifact เพิ่ม damage ต่อบอสที่มีเลือดมากกว่า 50% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจาก Null 30 หลอดลงไปเนี่ย Artifact จะไม่ทำงานแล้ว มันเป็น Artifact สาย ABX นะครับผมเหมือนของ Moon Knight เหมือนของ Mercury นะครับเพราะงั้นก็ เอาจริงป้องกันการเบรกเนี่ย คือต้องระวังไม่ให้โดนน็อกเอาเองนะครับแต่ผมว่า Captain Marvel มันไม่ค่อยโดน CC เท่าไหร่หรอกถ้าเกิดไม่ใช่ Null นะครับถ้าไม่ใช่ Null phase แรกนะ เพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะไปใช้ในแบบดอมังมูใน ABX ใช่ไหมยิ่งในแบบ ABX อ่ะคือ เราแทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องแบบการโดน stun โดน slow โดน CC อะไรพวกนี้เลย มันไม่ค่อยมีนะครับมีแค่ Null ที่มันน่ารำคาญ ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ผมใส่ lead ใส่ sup แบบเต็มสูบเลยนะแต่จริงๆคือมันง่ายไปด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยว ต้นคลิปผมน่าจะเอาคลิปเมฟิสโตไปใส่ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ว่าผมตอนผมตัดผมเอาคลิปไหนไปใส่ก่อนแต่ว่านั่นแหละ คือ ง่ายมากนะครับอันนี้ขนาด84ด่าน บอดี้เจนเนา combo แบบสบายๆแบบ1นาทีอะ ไม่ถึง2นาทีนะครับ ชิลเกิน มาต่อกันที่แข่งด่าน29นะครับ29อาจจะดูเหมือนเป็นด่านที่แบบต่ำใช่ไหมแต่มันคือแข่ง นะครับ ด่าน29คือเป็นด่านที่ตัว tier 4บางตัวเริ่มจะแบบไม่เอาแล้วกูไม่ไปต่อแล้วนะครับหนึ่งในนั้นคือทอเกียร์ม่วงไมตี้เนี่ยบิวอัดแน่นๆนะครับด่าน29คือแบบยังปาดเหงื่อเลยแต่ว่า Captain Marvel นี่คือคนละเรื่องเลยนะครับแต่ก็แน่แหละตัวมันคนละยุคนะครับผม Captain Marvel เนี่ยตัวมันเก่งมากนะครับพูดถึงข้อเสียเนี่ย นอกจาก เอฟเฟกต์ที่มันจะอลังการแล้วเครื่องบางคนอาจจะรับไม่ไหวเครื่องผมยังรับไม่ไหวเลยบางทีคือแบบเดี๋ยวจะซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะครับปลายปีรอนิดนึงจะได้ดูวิดีโอที่แบบลื่นกว่านี้แน่นอนนะครับผมสัญญาเดี๋ยวถอย15 Pro Max แน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็รอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอผ่าน Black Friday ไปก่อนนะครับมีเรื่องต้องใช้เงินอยู่ กลับมาพูดถึงข้อเสียต่อนะครับ Captain Marvel คือ skill 5เนี่ยมันจะ summon เพื่อนออกมาช่วยใช่ไหมแล้วมันจะสุ่มระหว่างกามาลากับตัวของโมนิก้ารัมโบนะครับแล้วถ้าเกิดบอสมันขยับหนีเนี่ยเหมือนกับตัวหลายๆตัวนะครับมีปัญหาเดียวกันคือ damage มันจะหายนะครับเพราะอย่างไอ้กามาลามันออกมาใช่ไหมมันต่อยพื้นใช่ไหมถ้าเกิดบอสมันวิ่งหนีนะครับกามาลามันก็จะต่อยพื้นอยู่ที่เดิมนะมันก็จะต่อยพื้นอยู่ที่เดิม มันไม่ขยับตามนะครับเหมือนกันกับ skill 3 skill 3เนี่ย target มันก็ไม่ล็อก เป้ากับตัวของบอสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย damage หายนะครับผมยิ่ง skill 4เนี่ยถ้าเกิดบอสวิ่งหนีเนี่ย Captain Marvel มันต่อยอยู่กับที่นะครับ คือแบบ ถ้าเกิดบอสมันหนีแล้วเราไม่กะจังหวะดีๆเนี่ย damage มันจะหายเยอะมากนะครับ อันนี้คือข้อเสียข้อเดียวที่ผมรู้สึกว่า Captain Marvel มีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวละครมันแบบ perfect มากนะครับ damage มีแรงมากด้วยนะครับเล่นง่าย lead ให้ตัวเองก็พอได้นะครับมี ability หลาย ๆ อย่างนะครับเช่น energy projection นะครับ leadership แล้วก็ตัวของ fast movement นะครับซึ่งทั้ง3 ability เนี้ยมีเงื่อนไขเฉพาะของมันเองใน World Boss Legend นะครับอันนี้เป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆ เรื่องการเอาตัวรอดนะครับ เรื่องการเอาตัวรอดเนี่ย Captain Marvel ค่อนข้างมี base stat ที่มัน build มาอยู่ใน kit อะเป็น built-in kit ที่รู้สึกว่า ค่อนข้างอวยไปทาง PVP อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำให้ตัวละครมันเนี่ยสามารถเล่น PVE ได้แบบไม่ต้องกลัวตายสักเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ พอมี skill tier 4เนี่ยมัน heal เยอะมากนะครับ เหมือน ผมว่ามัน heal เยอะกว่าพวกโอดินกาโมล่าอีกมั้งเออ heal เยอะกว่าพวกนั้นอีกนะครับ คือโอดินกับกาโมล่าเนี่ยเวลากด tier 4มันก็ heal ทีๆนะครับ เหมือนมูนไนท์เหมือนกัน แต่ไอ้ Captain Marvel เนี่ยผมว่ามัน heal เยอะกว่าอีกนะครับ แล้วก็ passive uniform นะครับ ผมเคยบอกไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับ ได้รับ damage จากวายร้ายเบาลง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี damage reduction อีกนะครับผม มี sup ให้ตัวเองอีกนะครับ เพราะงั้นผมเลยคิดว่า Captain Marvel เป็นตัวที่มีข้อเสียค่อนข้างน้อยมาก ส่วนใหญ่จะมีแต่ข้อดีนะครับ อันนี้มาต่อกันใน APX เงื่อนไขของ สากลฮีโร่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมเล่นไม่เป็น อันนี้คือการเล่น Captain Marvel ครั้งที่ 3 ของผมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆมีพี่ในกิลด์เขาเล่นไว้แล้วเนี่ย ID นี้นี่แหละนะครับ เล่นได้ 16 ล้าน ซึ่งถามว่ามันเยอะกว่า Ghost Rider ไหม น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า Ghost Rider ในวันเงื่อนไขเดียวกัน แต่ว่า Ghost Rider เนี่ยมันอาจจะ แถได้ว่ามันมี sup damage ไฟไหมล่ะ แหมตัว sup damage ไฟเนี่ย มัน damage มันเพิ่ม damage ธาตุอะมันดีสำหรับตัวธาตุอยู่แล้วนู่นนี่นั่นมี Artifact Robbie แต่ว่า ขนาด Ghost Rider อะผมยังคิดว่าตัวละครมันไม่สุดใน ABX แล้วก็ยังมีโอกาสที่แบบถูกทดแทนได้ง่ายมากๆ ผมคิดว่า Captain Marvel กับ Ghost Rider ยังไงก็คือทางผ่านใน ABX ที่แบบ คือมันมีตัวที่แบบรอทำคะแนน 18 ล้าน 20 ล้านแบบอยู่ข้างหน้าแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพียงแค่ว่า Captain Marvel เนี่ยทำคะแนนได้เยอะที่สุดในตอนนี้สำหรับสายสากลผู้หญิงฮีโร่นะครับ เพราะว่ามันจะมี 2 วันใช่ไหมล่ะ ABX นะครับผม อะไรนะ สากลฮีโร่กับสากลผู้หญิงฮีโร่นะครับ อย่างน้อยเนี่ย Captain Marvel จะได้ใช้งาน 1 วันนะครับผม แทนวานด้านะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่ tier 4อ่ะสู้วานด้าไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด tier 3อ่ะวานด้าคือแบบกินขาดคือแบบ ผมแนะนำนะ อย่าเอาไปเทียบกับวานด้าตอน tier 3เลยครับ Captain Marvel คุณจะดูโง่แบบโคตรโง่เลยนะครับ เพราะว่าลองคิดดูแล้วกันว่าม่วง Brilliant อ่ะ tier 3กับ tier 4อ่ะห่างกันแค่2ล้านอ่ะณตอนนี้นะณตอนนี้นะครับ แล้วคือประเด็นคือผมเล่นม่วง Brilliant Captain Marvel tier 4ได้ เท่ากับวันด้า tier 4เอ้ยเท่ากับวันด้า tier 3อันนี้คือ spoil ไว้เลยแล้วกัน ในคลิปนี้เนี่ยผมเล่น ABX ได้ 14 ล้านนะครับ ซึ่งวันด้า tier 4ติด tier 4อีกแล้ว ซึ่งวันด้า tier 3นะครับ ม่วง Brilliant เนี่ยมันคะแนน peak สุดก็คือ 14 ล้านกว่าๆ แต่มันมีคนเล่นไว้ 16 ล้านแล้วไงเอออันนี้คือพี่ในกิลเล่นไว้นะครับ ผมขึ้นรูปให้ดู เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Captain Marvel เนี่ยมันเก่งใน ABX ก็จริงนะครับ เป็น meta ณตอนนี้นะณตอนนี้นะเรามาพูดถึงปัจจุบันนะ1วัน เพียงแค่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันยังไม่สุดอะเออเพราะว่าถ้าเกิดตัวที่มันสุดจริงๆ คือมันต้องตัน ตันคืออะไร ตันคือ 18 ล้านขึ้นไปนะครับ เหมือนแบบลูน่าแมกนิโตจีนเกรย์ด็อกออกเนี่ยก็เกือบตันแล้วมีคอลเลกชันมาช่วยนะครับ แต่มันก็เก่งที่สุดอะเพราะฉะนั้นผมพูดยากนะผมเลยคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง น่าหวาดเสียวอะน่าหวาดเสียวนะครับเพราะว่าสากล ฮีโร่ผู้หญิงเนี่ยถึงมันจะมีน้อยแต่ว่า มันมีตัวที่ชื่อว่า Scarlet Witch อยู่ไงเออมัน อาจจะมีทีน่ามาอีกนะทีน่าก็มันก็เป็นตัวราคาแพงอะถ้าเกิดเขาจะทำ tier 4เป็นชุด original อะไรมันก็ได้อะนึกออกใช่ปะ มันน่าหวาดเสียวตรงนี้แหละด้วยความที่ว่ามันไม่ได้สุดขนาดนั้นอะเออ มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ สรุปให้นะครับผมไม่รู้ว่าคุณจะได้อะไรจากคลิปนี้ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดคุณได้อะไรก็ยินดีด้วยนะเพราะผมไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รีวิวอะไรในคลิปนี้เลยนะครับเหมือนคือไม่ค่อยมีสาระเหมือนแค่มาเล่นให้ดูแล้วก็มานั่งบ่นให้ฟังเฉยๆแต่ว่า นั่นแหละนะครับ Captain Marvel ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวที่น่าสนใจน่าปั้นมากๆคือเป็นตัวที่ผมพูดได้เลยว่าเก่งนะครับคือไม่ใช่ตัวแบบกระจอกงอกง่อยเหมือนแบบ Doctor Strange แน่นอนนะครับถ้าเกิด ให้เอาไป put ใน tier list เนี่ยมันก็คือแบบอยู่ระดับเดียวกับแก๊ง น่าจะอยู่แก๊งเลยแบบเกือบๆถึงขั้น Ghost Rider Luna Magneto อะคือ อยู่ rank หางแถวของไอตัวพวกนั้นอะ เอ้ยจะหางแถวได้ป่าวะเอาง่ายๆคือมันอยู่ rank เดียวกับ Ghost Rider Magneto Luna ณตอนนี้ครับ Doc Ock อะไรพวกเนี้ย PVP อ่ะยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงนะครับต้องรอดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบแม่นะครับใครชอบ Captain Marvel ใครชอบ Carol Danvers เนี่ยปั้นได้แบบไม่ต้องคิดเลยนะครับตัวมันคือเก่งนะครับผมการันตีเลยตัวมันเก่งมากๆนะครับและอย่างน้อยเนี่ยคุณไม่ได้ใช้งานมันแค่ในWorld Boss Legend กับ Dormammu แน่นอนมันมีโหมดอื่นให้เล่นอีกนะครับเช่น ABX ABL นะครับ Dispatch ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับผมแถมตัวละครมันยัง คิดว่านะเดาเอานะจาก skill ต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดอยากดูคลิป Captain Marvel PVP เนี่ยพิมพ์บอกแล้วกันนะครับอาจจะสามารถลง Art Battle ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ AC มันแน่นอนอยู่แล้ว AC มันหลายๆตัวลงได้นะครับแต่ Art Battle เนี่ยคือถ้าเกิดเป็น meta ในวันที่แบบตัวหลักโหดๆโดนแบนเนี่ยแบบจีนอดัมวูฟสไปเดอร์แมนโดนแบนเนี่ย Captain Marvel เนี่ยอาจจะเอามาแก้พวกแบบฮีโร่อย่างเช่น Carnage Hulk Strife Thanos อะไรเงี้ยได้นะเพราะว่ามันมี passive ตีไวร้ายที่แบบโกงมากนะครับเป็น passive counter ไวร้ายเลยนะครับสรุปให้นะครับยูนิฟอร์มนี้คือน่าซื้อแน่นอนและมันจะไปอยู่ใน list ยูนิฟอร์มน่าซื้อสำหรับ Black Friday แน่นอนนะครับผม ใครคิดว่าอยากจะซื้อยูนิฟอร์มนี้นะครับ คือไม่ต้องคิดเลยนะครับกดซื้อได้เลยนะครับกดซื้อได้เลยแล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบ Captain Marvel อะ ปั้นได้เลยนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ เจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย